อมโร
We will find peace and happiness.
ทุกนาทีในชีวิตของท่านนั้น คือการทำประโยชน์
Even
เป็นไปเองโดยธรรมชาติด้วยความเบิก บาน
any kind of
ยิ้มแย้มแจ่มใส
October or any kind of problem,
เมื่อกลางแจ้งเสร็จแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงก็พากันเข้ามานั่งในห้อง
so easy to accept it. Very difficult to accept it. Usually,
ในคืนวันรุ่งขึ้นนักศึกษาเหล่านี้ก็ได้นิมนต์ ท่านพระอาจารย์
they walk inside seven
ให้ธรรมะอีกครั้งหนึ่งในห้องเรียนหนังสือ
and be aware, interesting.
และเปิดโอกาสให้บุคคลต่างๆ ทั้งเป็นสมาชิกชมรม
If we can
และผู้คนในมหาลัยมาฟังธรรม
see, even in our life until now, how much we have benefit in our life. They spend their life
สังคม อเมริกันนั้นเป็นสังคมที่มีเสรีภาพและเปิดกว้าง
Not
ในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างจาก
human beings,
ตน
but are all beings. That's from wisdom.
บางคนก็เป็นชาวพุทธ บางคนเป็นชาวคริสต์ คนนี้เป็นชาวฮินดู
Share the idea. I would like to share any conception from you.
เห็น
How we can grow up goodness and calmness.
พูดคุยถกเถียงกัน
Calmness.
เพื่อให้เข้าใจเพื่อสร้างความเข้าใจ
Another place is here.
ถึงสัจธรรมที่จะนำไปใช้กับในชีวิตประจำวัน สร้างความสงบได้ หลังจากนั้นก็ขับรถอีกครึ่งวัน จากมหาลัยเท็กซัสที่ออสติน มาที่เมืองฮิวสตัน ที่นี่คือมหาวิทยาลัยฮิวสตัน ในรัฐเท็กซัส ล่วงเข้าเดือนเมษายน
Human being, one who have complete
ท่านพระอาจารย์ได้รับนิมนต์ให้เทศ
mindfulness,
ในเรื่อง
rightly perfected.
กำลังแห่งสติ
Go ahead.
มีผู้คนจำนวนมาก
Human being.
ทั้งชาวจีน ชาวอเมริกันคนผิวดำผมทองบ้าง
Good, thank you. Not right. Good, but not always happen like that.
คนนี้เป็นศาสตราจารย์ของภาควิชาแห่งนี้
Even gain and loss, happy and unhappy, it's just phenomena of nature. It's always happen like that.
ในมหาลัยต่างๆหลายแห่งด้วยกัน
Any period, their mind become emptiness.
ศาสตราจารย์เหล่านี้ ซึ่ง
The of power of mindfulness.
ได้อ่านข่าวต่างๆ
They have great power
จากทางอินเทอร์เน็ตบ้าง
of mindfulness completely.
ข่าวคราวจากเพื่อนฝูงบ้าง เมื่อติดตามติดตามข่าวคราวในวงการ พุทธศาสนา
Anything cannot touch their mind to make them
ทุกคน ทราบเรื่องท่านพระอาจารย์ยันตระเป็นอย่างดีในทางลบ
suffer. They never got from you
ศาสตราจารย์คนนี้ก็ได้เข้ามานั่งฟังธรรม ตอนแรกก็นั่งห่างๆ
Your nerve
เมื่อฟังธรรมจบ แล้วก็ได้เข้ามาปรนนาตน
will be balanced. Your brain will be balanced.
หากท่านพระ อาจารย์กลับมาอีก
And if well,
ตนก็จะหาเวทีให้ท่านพระอาจารย์ได้เผยแพร่ธรรมให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
they have good concentration. That you should do
ในมหาลัยแห่งนี้เท่าที่ตนจะทำได้
maybe. And don't worry too much. We will have good Great, uh, have a good education.
ผู้มีปัญญาในแดนอินทรีย์นั้น
Everything is always happen.
เห็นความบริสุทธิ์
If you all of you understand what I say, this should be your
ของท่านพระอาจารย์ที่แสดงออก ด้วยความบริสุทธิ์ใจ อรรถรสของการแสดงธรรมนั้นก็มีหลายอรรถรสด้วยกัน มีทั้งความปิติซาบซึ้งใจ
You understand what I say, this should be
ความเบิกบาน แจ่มใสดังที่ได้เห็น
Oh, okay, okay. Most of all of you understand what I say already. No, already I will go out from the door. <laughs> No need let you to ask question.
In meditation. Um,
บรรยากาศแห่ง การถกเถียง
how do you, can you give some advice about starting meditation?
ตั้งคำถาม สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
Mm-hmm. Mm, see whole process, mm, whole thing at your body. Motion of the cells, the process of the cell, it change all the time.
การเผยแพร่ธรรมใน ประเทศสหรัฐอเมริกานั้น
No male and female, that cell.
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
Even the feeling of the mind,
คนเหล่านี้ ต้องการความเข้าใจที่แท้จริง
they free from sexual desire. Their mind become void.
คนเหล่านี้มิได้เริ่มต้น
They have great love
ด้วยศรัทธางมงายหรือความ เชื่อ
as the Buddha as described.
ที่ได้ว่ากันมา เกือบ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์
And then
เป็นคน ที่เพิ่งเห็นพระภิกษุสงฆ์เป็นครั้งแรก
you can hear the breathing out.
หลังจากนั้นท่านพระอาจารย์ก็จะแสดงสอนท่า
Deep breath to exercise your lung.
บริหารกายขั้นพื้นฐานโยคะบ้าง
And exercise
กังฟูบ้าง เพื่อให้คนเหล่านี้นำไปใช้ในระหว่างการปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง
the dying word.
ท่านก็เน้นอยู่เสมอว่าละหุกายโยละหุจิตโต ถ้าออกกำลังกายเหล่านี้ท่านพระอาจารย์ได้ใช้บริหารร่างกายตนเอง ให้หายจากอาการชาครึ่งซีกหลังจากที่ท่านโดนยาพิษในประเทศไทย เมื่อสองปีกว่าที่แล้ว เวลาท่านพูดน้ำลายยังไหลออกจากริมฝีปากด้านซ้ายโดยไม่รู้สึกตัว อย่างไรก็ตามด้วยการฝึกฝืนไม่ยอมแพ้ต่อสภาพธาตุขันธ์ ท่านพระอาจารย์ได้ดูแลร่างกายด้วยการออกกำลังกายด้วยท่าบริหารต่างๆ วิธีการต่างๆ จนกระทั่งในปัจจุบันร่างกายท่านแข็งแรง ที่นี่เป็นโบสถ์แห่งหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซี ประเพณีเมื่อได้สัมผัสกับท่านพระอาจารย์และหมู่คณะ ก็เกิดความประทับใจและได้นิมนต์ท่านเทศน์ในโบสถ์ของตน ที่โบสถ์แห่งนี้จุคนได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคน ทุกครั้งที่ท่านพระอาจารย์ไปเทศน์ตั้งแต่ปีที่แล้ว คนนั่งกันเต็มทุกครั้ง ท่านพระอาจารย์ก็ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า พระพุทธพระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้สาวกของท่าน ออกไปประกาศศาสนา ท่านไม่เคยตรัสว่าศาสนังปกาเสสิ แต่ท่านตรัสไว้ว่า พรหมจริยังปกาเสสิ จงไปประกาศพรหมจรรย์ การประกาศพรหมจรรย์นั้นไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาแต่ประการใดเลย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดมีความคิดความเชื่อใด หากมี ชีวิตอยู่โดยไม่เบียดเบียน
After that,
ผู้อื่น
do good things
รู้จักเสียสละให้รักเมตตาเกื้อกูลสรรพชีวิตทั้งหลาย และมี การภาวนา
preparation and efforts to
วันหนึ่งสักสองสามครั้งแล้ว
your mind
ท่านพระอาจารย์ก็พูดบอกว่าโลกนี้
to be here
ก็จะเต็มไปด้วยสันติสุข
at that moment.
เต็มไปด้วยความรัก
It means you are really
จะนับถือศาสนาใดก็นับถือไปเถิด สิ่งเหล่านั้นหาใช่เป็นเครื่องกีดขวางธรรมไม่
yourself
ธรรมที่แท้จริงนั้น
at that moment.
ไร้ชื่อเสียงเรียงนาม
Now when we have loving kindness, we have good vibrations on direction unlimited.
ความบริสุทธิ์ใจและจิตใจที่ เปิดกว้างของท่านพระอาจารย์นั้นเป็นสิ่งที่บุคคลเหล่านี้สัมผัสได้และซาบซึ้งในธรรม
We have As friend when we share service, when we share work,
ถึงแม้คนเหล่านี้จะเป็นชาวคริสต์
volunteer here,
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มานั่งณที่แห่งนี้
may all beings be well, peaceful,
แต่คนเหล่านี้ก็ได้รับธรรม ได้พบความซาบซึ้งใจ
free from
ได้เข้าใจ
enmity and suffering.
ในการปฏิบัติธรรม อันจะนำตนไปสู่
Whatever merit
ความสุขสงบในชีวิต
we have done, this Sukhi May you all be well and happy, healthy and long.
หลังจากการแผ่เมตตาแบบไทยๆแล้ว ที่โบสถ์แห่งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีพระภิกษุมา เขาก็แผ่เมตตากันเป็นประเพณีของเขา ทุกครั้งก่อนจะเลิกเขาจะจับมือกันเป็นวง น้อมจิตให้อิ่มเย็นด้วยเมตตาธรรม และน้อมเหมือนกับมีพลังเมตตาอยู่ที่มือขวาของตน ไหลไปที่มือซ้าย เพื่อนที่จับอยู่ก็น้อมเหมือนกับเพื่อนส่งพลังจากมือซ้าย เข้าสู่มือขวาตน แล้วก็ออกมือซ้ายของตนอีกทีหนึ่งไปสู่คนต่อไปจนกระทั่งเป็นวง เมื่อน้อมไปสักระยะหนึ่งแล้ว คนเหล่านี้ก็จะร่วมกันแผ่เมตตาเป็นวงใหญ่ สู่สรรพชีวิตทั้งสิ้นทั้งมวล ให้โลกนี้ได้พบสันติสุข สันติภาพที่แท้จริง สิ่งนี้เองที่ท่านพระอาจารย์เรียกว่า ธรรมนั้นไร้ชื่อเสียงเรียงนาม จะเป็นศาสนาใดเมื่อจิตมีความเมตตาแล้ว นั่นคือสิ่งเดียวกัน ท่านพระอาจารย์ได้เข้าไปเทศในโบสถ์แห่งนี้เป็นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว ทุกคนก็รอคอยการกลับมาของท่านอีกในปีนี้ ปีนี้ท่านได้มีโอกาสอยู่ที่รัฐเทนเนสซีเป็นเวลาสิบวัน ที่โบสถ์แห่งนี้ก็ได้นิมนต์ท่านซะสองครั้ง ภายในเวลาห่างกันเพียงเจ็ดวัน ทุกครั้งก็มีคนมาฟังเป็นร้อย หลายคนก็เริ่มรู้จักการไหว้ นี่เป็นครั้งที่สองของปีนี้ที่ท่านพระอาจารย์ได้เข้าไปเทศในโบสถ์แห่งนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นศาสตราจารย์ชาวจีนในมหาลัยแห่งหนึ่งในเมืองเมมฟิส พบท่านพระอาจารย์และคณะสงฆ์กลางท้องถนนเกิดความประทับใจ ได้พาลูกสาวตามมาฟังธรรมด้วย ทั้งคนดำคนขาว ชาวอเมริกันเหล่านี้ได้เปิดใจรับ ครั้งนี้ท่านพระอาจารย์เห็นว่าผู้คนเหล่านี้เพิ่งมาจากการทำงาน เพื่อให้จิตใจเบิกบานผ่องใส ท่านนำให้คนเหล่านี้ได้บริหารร่างกายให้จิตตื่น ท่านก็เน้นอยู่เสมอว่าขณะที่ออกกำลังกายท่าต่างๆนั้น ให้จิตอยู่กับกายตลอดเวลา ทำจิตให้เบิกบานผ่องใสไร้กังวล ทิ้งภาระทั้งปวงไว้ชั่วคราว เอาจิตมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อคนเหล่านี้ผ่องใสจิตเปิดตื่นแล้ว
By imagination, one way
ท่านจึง แสดงธรรม ท่านี้เรียกว่าท่าแบกโลก
to creation, to create
ซึ่งเหมาะมากสำหรับยุค ไอ เอ็ม เอฟ
your mind.
แบกโลกราวกับรับอุปสรรคทั้งปวง ทำจิตใจสู้รับไม่ไหว
Hold
แต่สู้จนกระทั่งรับไหวลุกขึ้นมาใหม่
up.
ไม่ว่าจะมีสิ่งใดหนักแค่ไหน ขอให้ทำใจให้สู้ ลุกขึ้นมาใหม่ อุปสรรคบ่ มีบารมีบ่เกิด
Sweat come out. And sometimes you feel
หลังจาก นั้นเมื่อทุกคนเบิกบาน
light, and sometimes you feel heavy, sometimes you feel fresh, sometimes not so fresh.
ผ่องใส ท่านก็เริ่มแสดง ธรรม
Hmm? And also your body always change.
ท่านบอกว่า บางครั้ง เราก็ผ่องใส
And you can imagination or think of
บางครั้งเราก็ ทึบ ธาตุขันธ์ร่างกายก็เป็นเช่นนี้ เอง
your life since you were born. You can
ที่นี่เป็นรัฐนอร์ทแคโรไลนา ถนนแห่งนี้มีขวดแก้วแตกมากมายเพราะเป็นแดนอาชญากรรม ท่านพระอาจารย์และคณะสงฆ์ก็ได้ใส่รองเท้าออกเดินบิณฑบาต เป็นไปตามเหตุ เป็นไปตามปัจจัย ใส่บ้าง ไม่ใส่บ้าง ไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับการเจริญในธรรมเลย ที่นี่เป็นมหาลัยที่มีความเก่าแก่เกือบเท่ากับประเทศสหรัฐอเมริกาทีเดียว คือ Rhodes College ในเมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี นักศึกษาเหล่านี้ได้ศึกษาพุทธศาสนาจากหนังสือ พบว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก เป็นเรื่องสูง เป็นเรื่องปรัชญา
To take it, put in the mouth and chew it
ท่าน พระอาจารย์ก็ อธิบายง่ายๆ
and swallow it.
การ ปฏิบัติธรรมนั้นเปรียบเสมือนกับการกิน ข้าว
I need to eat it,
หากเอา ข้าวมาตั้งอยู่ข้างหน้าแล้ว
not by imagination,
ไม่ได้กิน
right?
จะมอง อย่างไรก็ไม่รู้
Like you like to have
ซึ้งในรสของอาหารเหล่านั้น
huh? <laughs> Put uh, under your head every night.
หากจะ ปฏิบัติธรรมก็ เสมือนกับการ
It cannot
กินอาหารลงไป จะต้องรู้รสด้วยตัวเอง
<laughs> osmosis in your <laughs> in your brain, right?
คนอื่นนั้นจะอธิบายอย่างไรก็ไม่ซึ้งเท่ากับการกินด้วยตัวเอง
And out.
ถ้าอยากจะเห็นธรรมะจริงมาปฏิบัติกันตอนนี้เลย ท่านก็นำคนเหล่านี้ นั่งสมาธิ มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่ว พร้อม
If you can see your sitting posture, it will be very good.
น้อม จิตให้สงบ ก่อนที่ท่านพระอาจารย์จะจากเมืองเมมฟิสไปนั้น ผู้คนในโบสถ์ชาวอเมริกัน ชาวไทย ชาวลาว ชาวพุทธ และชาวคริสต์ ได้ร่วมมือกันจัดงานสงกรานต์ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ส่งน้ำท่านพระอาจารย์ ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่มีความซาบซึ้งน่าปิติใจเป็นอย่างยิ่ง คนต่างสีผิว ต่างศาสนา ต่างเชื้อชาติ บางคนก็สนทนากันไม่รู้เรื่อง ไม่เคยรวมตัวไม่เคยเจอกันมาก่อน ได้มารวมตัวกันนับร้อยคน เพื่อร่วมอนุโมทนาและส่งน้ำท่านพระอาจารย์ นี่คือสิ่งที่ท่านพระอาจารย์ได้ตั้งปณิธานไว้ ทำอย่างไรที่จะให้มวลสรรพชีวิตมวลมนุษย์ในโลกนี้ มีความรักสามัคคี เกื้อกูลกัน เสมือนหนึ่งพี่น้องในครอบครัวเดียวกัน จะหาใครเล่าที่จะสามารถทำให้คนเหล่านี้มารวมตัวกันในงานเดียว พูดคุยช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส
ใจกันแล้วว่าเราจะเป็นคู่รักกัน หากว่าเราล่วงเกินสิทธิเช่น